วิธีการใช้งานของเครื่องปิดฝาขวดยาฉีดนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบปั๊มลมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น รุ่นมือโยกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหัวกดนะครับ เวลาเราจะหนีบนะครับ นี่เลยนะครับ วิธีการปรับนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับ จะมีที่ปรับขึ้นลงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับ ว่าปรับกันยังไงนะครับ นี่นะครับ ให้เราหนีบขวดก่อนนะครับ หนีบขวดเปล่านะครับ แล้วก็ หมุนลงนะครับ หมุนไปด้านซ้ายนะครับ พอ มันลงตรงกับร่องของขวดนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เรามาปิด ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นฝาเก่านะครับ ผมปิดให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ ถ้ามันปิดไม่สวยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีที่ปรับ ด้านบนนะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าหมุนมาด้านขวาก็คือ ปรับ เข้านะครับ ถ้าหมุนมาด้านซ้ายก็คือปรับให้แน่นนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นฝาเก่านะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู รุ่นมือโยกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นมือโยกนะครับผม ถ้าเป็นฝาใหม่นะครับ จะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้เป็นฝาเก่านะครับ ผมแกะออกมา จากขวดนะครับ แล้วก็มาปิดใหม่ให้ดูนะครับ ปิดได้สวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบปั๊มลมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นมือโยกนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวมือโยกนะครับ ตัวนี้จะมีน็อต ปรับด้านหลังนะครับ ใช้ เป็นพวก กุญแจหกเหลี่ยมนะครับ เวลาปรับนะครับ อันนี้เป็นฝาเก่านะครับ นะครับ นี่นะครับ จะแตกต่างกันนะครับ ระหว่าง มือโยกกับปั๊มลมนะครับ